โรงเรียนวัดภูเขาทอง เข้าร่วมกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด เจ็ดร้อยห้า คน โรงเรียนวัดภูเขาทอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ สองสามสองทับห้า หมู่ที่หนึ่ง ตำบลแม่น้ำ อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีบุคลากรครูจำนวน สามสิบสี่ คน ภายใต้การบริหารงานของนางอุทัยวรรณ ผู้ศิริวัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดภูเขาทอง และนางสาวศิรานี ศศิการ รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดภูเขาทอง โดยโรงเรียนวัดภูเขาทอง มีความตระหนักด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย รวมทั้งสภาพแวดล้อมในการทำงาน ให้เกิดขึ้นภายในสถานศึกษา และมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเป็นต้นแบบการดำเนินการเรื่อง ความปลอดภัยในสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ดังนั้น โรงเรียนวัดภูเขาทองได้จัดกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยมีการจัดป้ายนิเทศหรือนิทรรศการเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ในสถานศึกษาที่ชัดเจน สอง มีการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมเกี่ยวกับค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการในสถานศึกษา ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัย มีนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นลายลักษณ์อักษร และมีการประกาศนโยบายอย่างชัดเจน มีแผนงานและงบประมาณดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน มีบุคลากรผู้ดูแลรับผิดชอบด้านความปลอดภัย มีคณะทำงานหรือคณะกรรมการความปลอดภัย มีกฎระเบียบคู่มือแนวทางว่าด้วยความปลอดภัยของสถานศึกษา บุคลากรทุกระดับได้รับการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษาตามแผนงานที่กำหนด มีการอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแก่บุคลากร มีโครงการการดำเนินการเพื่อรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษาที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพ มีการดูแลสำรวจหรือตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยกำหนดผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน รวมทั้งนำผลไปปรับปรุงแก้ไข มีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักรเครื่องมือในสถานศึกษาอย่างครบถ้วนและมีประสิทธิภาพ มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว หรือการต่อสายดินในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา รวมทั้งการตรวจสอบและบำรุงรักษาที่ชัดเจน มีการฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษา มีการฝึกซ้อมดับเพลิง โดยใช้หน่วยงานที่ได้รับการรับรองเป็นผู้ฝึกสอน มีห้องพยาบาลและอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น พร้อมผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน มีมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาดหรือโรคติดต่อให้กับบุคลากร มีห้องสุขาเพียงพอสำหรับนักเรียน มีการจัดน้ำดื่มที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ และเพียงพอเพื่อให้บุคลากรได้ใช้ก่อนการรับประทานอาหาร มีการจัดที่รับประทานอาหารและที่พักที่เหมาะสม ถูกสุขลักษณะ เช่น ระบบแสงสว่าง ระบบระบายอากาศ และระดับความดังของเสียง เป็นต้น มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยในสถานศึกษา มีมาตรการเพื่อความปลอดภัยสำหรับการเรียนการสอน เกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัย มีการรับฟังความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา จากครู อาจารย์ นักเรียน และมีการนำไปปรับปรุงแก้ไข มีการจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษา และการวางแผนป้องกันที่เหมาะสม มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกให้แก่นักเรียน ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา มีหนังสือ ตำรา หรือมาตรฐานเกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อใช้ค้นคว้าและการเรียนรู้ของบุคลากร มีมาตรการดูแลเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางในสถานศึกษา มีการสร้างความร่วมมือและกิจกรรมดำเนินการระหว่างชุมชน ผู้ปกครอง และหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา มีนักเรียนจัดตั้งชมรมและคณะกรรมการดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา